ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ ก็วันนี้ กับหนุ่มหล่อของเราอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นขวัญใจนะคะ ชาวเกษตรกรนะคะ ที่เป็นในส่วนของเอ่อ ลูกค้าอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็น คลิปวิดีโอนะคะ เป็นรถอีแตนหกล้อไม่ดำนะคะคันนี้เป็นตัวรุ่นบิ๊กจัมโบ้นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมา อ่าสเปคนะคะ อธิบายสเปคนะคะ รายละเอียดคุณลักษณะของตัวรถรุ่นนี้กันนะคะ ก็คันนี้นะคะ ลูกค้าขอมา เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะคันนี้ใช้เป็นเครื่องของคูโบต้าสิบห้าแรงครึ่งนะคะคันนี้เป็นระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ คันนี้เป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไดนะคะไดชาร์จนะคะ เครื่องของคูโบต้าสิบห้าแรงครึ่งนะคะ บารมีพ่อแม่นะคะคันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ จากทางโซนลูกค้าอำเภอ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันแน่นอนนะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ คันนี้นะคะช่วงล่างของเขานะคะ ก็คือตัวนี้คันนี้นะคะเราจะอ่าทำเพื่อรองรับการติดตั้งดัมในอนาคตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือหัวที่นั่งกับตัว อ่า คอกคอกนะคะ เราจะทำชิ้นส่วนก็คือแยกกันนะคะคันนี้เป็นเพลาท้ายคันหน้าของ อีซู หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ เอ็น พี อาร์ นะคะ อ่าเป็นชุดแหนบเจ็ดเซนนะคะ ยางข้างหน้านะคะ เป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์กระทะขอบสิบหกนะคะยางหลังแปดสองห้านะคะ ลูกค้าคันนี้ขอสเปคใหญ่นิดนึงนะคะ เกียร์ลูกหน้าเป็นเกียร์โตโยต้านะคะ สาม แอล นะคะ ขับเคลื่อนลูกกลางด้วยเกียร์ Isuzu Rocky เสื้อลายนะคะ ทดรอบงานคู่กันนะคะ ก็เราทดรอบแล้วลองแล้วนะคะ ก็มีความเบาคล่องตัวนะคะสำหรับอ่าลูกหน้าโตโยต้าลูกกลางล็อกกี้นะคะ ไปด้วยกันได้นะคะ คันนี้เป็นโครงคัสซีขนาดหกนิ้วนะคะ โครงสร้างแน่นๆงานเชื่อมเนียนๆนะคะ กับอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็วันนี้เรามาเก็บผลงานให้ได้ชมกันนะคะ หรือลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถ ติดตามผลงานนะคะ แล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมที่ฐานการผลิตของเราได้นะคะ ก็เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ใช้ประสบการณ์จริงนะคะ เกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาแล้วก็ผลิตให้กับรถอีแตนของเราในแต่ละรุ่นนะคะ เราจะมีแบบเฟรมล็อกไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงคัสซีนะคะ การติดตั้งแหนบที่ได้ระดับนะคะ กับการจัดวางนะคะ เพราะว่าของเราก็คือเราจะติดตั้งการวางแหนบนะคะ ก็คือเราจะวางแหนบบนนะคะ พอได้ระดับแล้วเราก็จะทำการพลิกนะคะ พลิกเพื่อที่จะใส่คานหน้าแล้วก็เพลาท้ายกันต่อไปนะคะ ก็คือคันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเหล็กปูพื้นขนาดสามมิลนะคะ หักด้วยรางน้ำสามนิ้วนะคะ คันนี้กระบะของเขานะคะ จะกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะคะอ๋อกว้างสองเมตรนะคะ กระบะยาวอยู่ที่สี่เมตรนะคะ สูงเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของด้านบนนะคะ เราก็จะทำตัว ล้มลุกให้นะคะ ตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ เวลาเราขนอ้อยหรือขนไม้ หรือขนฟางนะคะ เราก็สะดวกนะคะ ใช้งานง่าย มิเนียมที่เราใช้นะคะ ก็เป็นมิเนียมขนาดเกรด เอ นะคะ มีความหนาถึงสองมิลนะคะ รับประกันความเงาคงทนอยู่ที่ห้าปีนะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ขอมาในรูปแบบสเปคงานแบบไหนก็คือเราจัดให้ได้เลย จัดให้ได้ตามแบบนะคะ คันนี้กระบะกว้างสองเมตรนะคะ อันนี้ก็คือหน้าอู่นะคะ จะเป็นอีแตนอู่อนันต์การช่างเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถนนสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิสีคิ้วนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมนะคะ ที่ฐานการผลิตของเรานะคะ ว่าขั้นตอนของการผลิตเราเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเริ่มต้นแบบไหนนะคะ เรามีให้ได้ชมกันนะคะ ก็คันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว คันนี้นะคะเป็นยางหลังนะคะแปดสองห้านะคะ ขอบสิบหกนะคะ ยางใหม่นะคะ ล้ออะไหล่เราจะมีแถมให้ด้วยนะคะสำหรับรถทุกคันนะคะ อันนี้เป็นแหนบเจ็ดเซนนะคะ เสริมหนาให้เข้าไปด้วยเลยนะคะคันนี้ รถเกษตรไทยแลนด์นะคะ ผลิตโดยฝีมือคนไทยนะคะ ใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ สโลแกนนี้ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะพ่อพร้อมที่จะจัดให้นะคะ กับรถทุกๆคันนะคะ วันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ สมบูรณ์ พร้อมที่จะทำการส่งมอบกันกลับมาแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็สามารถรองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ตันเลยนะคะสำหรับอ่ารถรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าถ้าขนอ้อย ได้เลยนะคะสำหรับน้ำหนักของเขา อ่ะโอเคก็มา ตามเก็บคลิปให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวยังไง คลิปต่อๆไปนะคะ เราจะมีให้ชมอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิป อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ในส่วนของรถรุ่นบิ๊กจัมโบ้นะคะ ตัวท็อปนะคะคันนี้ คันนี้เป็นเบรกลมซาลาเปานะคะ เบรกลมแบบดูดอากาศนะคะ ใช้งานคู่กันกับลูกหน้านะคะคันนี้เพิ่มความแม่นยำในระบบการเบรกนะคะที่ แม่นยำนะคะ แล้วก็ชิ้นอ่าเรา คือข้อดีของอะไหล่แต่ละชิ้นที่เราทำการจัดวางนะคะ ก็คือในส่วนของน็อตนะคะ เราจะทำการยึดชิ้นส่วนอะไหล่แต่ละจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ หม้อลม เบรกมือ พวงมาลัยนะคะ ทุกจุดนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าอะไหล่ของลูกค้าชิ้นส่วนแต่ละจุด ถ้ามีปัญหานะคะ เราสามารถถอดเปลี่ยนถ่ายชิ้นส่วนอะไหล่ เพื่อเพิ่มระยะในการซ่อมบำรุงที่รวดเร็วขึ้นนะคะ เพราะเราใช้ประสบการณ์จริงนะคะ เกี่ยวกับ ประสบการณ์ที่เราได้คลุกคลีนะคะ เกี่ยวกับรถเกี่ยวนะคะ ก็ของศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะคะ เราเราได้เป็นลูกศิษย์ ของศักดิ์พัฒนาก็ต้องขอขอบคุณศักดิ์พัฒนาที่ได้มอบอาชีพมาให้เราได้มีอาชีพสานต่อกับงานรถของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ ที่ ได้มอบประสบการณ์ นำมานะคะที่กับเรานะคะ ผลิต กับรถอีแตนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นจึง มั่นใจได้ว่าระบบงานของเรานะคะ เรามี แบบเฟรมล็อกไว้นะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนของอะไหล่ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ หรือว่าจะเป็น ตัวคันโยกคันเร่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะใช้น็อตยึด ทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเหลือเก็บงานสีอีกนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลาเก็บงานวันนี้พร้อมสมบูรณ์นะคะ แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอฝากติดตามหนึ่งคลิปนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ อ่ะแล้วก็ฝากนะคะ คลิปนี้จบไปแล้วงั้นเราก็มาชม ขั้นตอนในโหมดของการผลิตแต่ละลายผลิตกันดูบ้างนะคะ ก็วันนี้ วันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะคะ มกราคมนะคะ วันนี้ทีมช่างของเรานะคะ ก็ยังคงลุยกันอยู่นะคะ เต็มที่เหมือนเดิมอ่ะ อย่างที่บอกนะคะ ในขั้นตอนแรก นะคะ ก็คันนี้อยู่ในส่วนของโหมด กำลังใส่ คันหน้าเพลาท้ายนะคะ ก็หลังจากที่เราตั้งแหนบบนกันเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการพลิกนะคะ พลิกตัวคัสซีนะคะ ให้ใส่ตัวคันหน้าแล้วก็ตัวเพลาท้ายนะคะคันนี้จะเป็นเพลาท้ายคันหน้าของอีซูซุ หนึ่งร้อยสิบห้านะคะคันนี้ เหมือนเดิมนะคะ กับโครงสร้างแน่นงานเชื่อมเนียนนะคะคันนี้เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะสองคันนี้ จะ ออกงานคู่กันนะคะ ในส่วนของลูกค้าจากทางโซนมหาสารคามนะคะ เดี๋ยวยังไง ลุยไปพร้อมกันนะคะสำหรับแฝดคู่นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยังไง ผลิตให้ตามแบบกันต่อเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังนะคะ กระจังตัวนี้นะคะ ที่เราทำกันอยู่นะคะ เราก็จะมีแบบเฟรมล็อก ในชิ้นส่วนของเหล็กเห็นไหมคะ ด้านหน้านะคะ สีขาวๆ อ่านี่คืออยู่ในขั้นตอนของการ อามเอ้ย อาม คันนี้เป็นแฝดนะคะ อาม อาม เดี๋ยวต่อไปไม่เอาแบบนี้นะ ต่อไปเวลาถ้าอามจะวางไม้อามต้องไปอยู่ด้านข้าง เผื่อเผื่อเราไม่รู้เผื่อโซ่มันหลุดรุบเดียวเลยนะมันไม่ปลอดภัยอามต้องไปอยู่ด้านข้างตรงนู้นเวลานั้นก็ค่อยลองไม้โอเคไหม นะคะก็ในส่วนของคันนี้นะคะก็เป็นรถอีแตนหกล้อดำกระบะเหล็กนะคะคันนี้ ของลูกค้าจากทางโซนจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้เป็นในทรงรูปแบบดั้มดินนะคะคันนี้สามารถ อ่าสามารถถอดชิ้นส่วนของตัวอะไหล่ได้นะคะชิ้นเหล็กนะคะถอดถอดชิ้นส่วนของกระบะนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี้นะคะก็เป็นรถอีแตนหกล้อดัมเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นหกล้อดัมตัวรุ่นกลางนะคะ อันนี้ก็อยู่ในโหมดของขั้นตอนการ ติดตั้งวางเกียร์นะคะสังเกตได้ง่ายนะคะว่า เกียร์ของเรานะคะนี่เราก็ยัง สามารถถอดน็อตนะคะ เราทำการใช้เหล็กนะคะยึดกับ ชิ้นส่วนของน็อตนะคะชิ้นส่วนอะไหล่แต่ละจุดนะคะ เหมือนเดิมนะคะกับงานโครงสร้างแน่นงานเชื่อมเนียนนะคะเดี๋ยวเรามาชมงานเชื่อมกันนะคะ ก็คือในตัวโครงซัดซีของเราแต่ละจุดนะคะเราก็จะทำการดามเหล็ก ด้านล่างนะคะตัวโครงคัสซีแต่ละจุดไว้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ตัวระบบชุดวาง ลูกกลิ้งนะคะ อ่าเรามาดูหูแหนบนะคะหูแหนบแล้วก็เนียนๆกันไปเลยนะคะแต่ละจุด ค่ะโอเคก็ยังไงวันนี้อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็ต้องขอฝากนะคะหนึ่งคลิปตั้งแต่หน้าอู่แล้วก็มายันฐานการผลิตของเราด้านในนะคะก็ตอนนี้เราก็เร่งผลิตงานกันเต็มที่นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆผลงาน ก็ยังไงลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะคะก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานของเราได้นะคะ ที่ฐานการผลิตของเรานะคะเลขที่ตั้งก็หนึ่งศูนย์สองหมู่สิบตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เล็กนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างกับพี่อนันต์ก็ขอมาทักทายนะคะกับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะก็ยังไงสวัสดีนะคะมีความสุขนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ